จากไปแล้ว ชั่วนิรันดร์
วางลงไป
กราบสวรรค์เป็นนางฟ้า นภาลัย
วางลงไปนะครับหมายเลข4เบอร์4หมายเลข4เบอร์4แล้วน่าจะนั่งเลยพี่ นั่งเลยนะครับหมายเลข4
ไหวไหมคะ อาการเป็นยังไงไหวไหมวันนี้ เพลงต่อไป
มันยังสั่น
เพิ่นเป็นลมเป็นลมลงมาอยู่ดีก็ล้มลงไปเลย แล้วก็ อีกประมาณเพลงหนึ่งสองเพลงจะต้องขึ้นร้องเพลงอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนชุดร้องเพลงเลย เปลี่ยนไม่ทัน
ฮึบ ฮึบ